คุณเอ็มมีแฟนชื่อว่าคุณบีซึ่งเป็นผู้ตาย บ้านของเอ็มและบีนั้นจะอยู่แถวปิ่นเกล้า ส่วนบ้านของพ่อแม่คุณบีนั้นอยู่สาทร ปกติแล้วทั้งสองคนก็จะไปกลับระหว่างสาทรและปิ่นเกล้าอยู่บ่อยๆ โดยอาศัยนั่งแท็กซี่ และนี่ก็คือจุดเริ่มเรื่องทั้งหมด คืนหนึ่ง เวลาประมาณ 2:00 นทั้งคู่กำลังจะเดินทางจากสาทรกลับปิ่นเกล้า โดยทั้งคู่เดินออกมารอรถแท็กซี่อยู่ประมาณ 10-20 นาที แล้วก็มีแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งผ่านมา คุณเอ็มจึงโบกให้จอดรถ สภาพภายนอกของรถนั้นดูดีสะอาดเป็นปกติทั่วไป พอแท็กซี่จอด ทั้งสองคนก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหลังด้วยกันทั้งคู่ และก็บอกจุดหมายปลายทาง และก็เริ่มออกรถ พอรถเริ่มขึ้นสะพานสาทรมุ่งหน้าเข้าสู่วงเวียนใหญ่ ต่างคนก็ต่างเงียบ เนื่องจากง่วงด้วยกันทั้งคู่ แถมเป็นเวลาดึกมากแล้วด้วย พอช่วงที่รถแท็กซี่ลงจากสะพานสาทรก็เริ่มจะได้กลิ่นเหม็น กลิ่นนั้นค่อยๆเหม็นขึ้น เหม็นขึ้น จนผิดสังเกต คุณบีและคุณเอ็มนั้นก็เริ่มจะมองหน้ากันด้วยความสงสัย ตัวของคุณบีนั้นรู้ว่ากลิ่นแบบนี้มันคือกลิ่นอะไร เพราะว่าเคยเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่อาสาในมูลนิธิแห่งหนึ่ง มันคือกลิ่นของศพ คุณเอ็มเริ่มกลัวและกังวล เพราะตอนนั้นคุณเอ็มกำลังท้องอยู่ด้วย คุณบีเลยกอดคุณเอ็มไว้ พอรถขับเข้าวงเวียนใหญ่ กลิ่นนั้นก็แรงขึ้น แรงจนคุณเอ็มเกือบจะทนไม่ไหว อยากจะอาเจียนออกมาทั้งๆที่ไม่ค่อยแพ้ท้อง ถึงกับต้องหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาปิดจมูกกัน คุณบีก็เลยถามคนขับรถว่า พี่ครับ พี่ได้กลิ่นอะไรไหม คนขับนั้นไม่ตอบ นิ่งเงียบ และขับรถเพียงอย่างเดียว คุณบีก็เลยเงียบต่อไป รถแท็กซี่นั้นเคลื่อนไปทางสี่แยกบ้านแขก เลี้ยวเข้าถนนเจริญพาดเพื่อมุ่งหน้าออกปิ่นเกล้า จู่ๆทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงนอกรถ ดังเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างมากระแทกตัวรถเสียงดังผึบๆ เสียงที่ว่านั้นกำลังกระแทกประตูหลังที่คนทั้งสองกำลังนั่งอยู่ คุณบีและคุณเอ็มต่างมองออกไปด้วยความสงสัย ก็เลยถามคนขับรถอีกครั้งว่า พี่ครับ เสียงอะไรดังเหมือนกับมีอะไรฟาดรถอยู่เลย พี่คนขับรถแท็กซี่ไม่ตอบเหมือนเดิม รถนั้นมุ่งหน้าไปถึงแยกโพสามต้น คุณเอ็มก็เลยบอกกับคุณบีว่า ลงเถอะ ไม่ไหวแล้วจะเป็นลม คุณบีก็เลยกระซิบข้างหูคุณเอ็มว่า อดทนหน่อยอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว มันดึกมากหารถยาก คุณเอ็มก็เลยต้องยอมอดทนต่อไป รถนั้นเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ประตูรถจากที่ปกติดีๆ ก็เกิดไม่ปกติขึ้น ประตูรถทั้งสองด้านนั้นในตอนนี้เหมือนกับว่าปิดไม่สนิท มันดังเหมือนจะหลุดออกมา คราวนี้ทั้งสองคนกอดกันแน่น จับมือกันไว้ มือของทั้งคู่จับท้องของคุณเอ็มไว้เนื่องจากเป็นห่วงเด็ก และคราวนี้คุณบีที่กำลังจะอ้าปากถามพี่คนขับก็ถึงกับอึ้ง เมื่อมองไปที่คนขับรถ จากตอนแรกที่ปกติดี เห็นเป็นคนขับผู้ชายธรรมดา แต่ตอนนี้มองดูเหมือนไม่ใช่คน หน้าตาที่มองจากด้านข้าง เนื่องจากคุณบีนั้นนั่งด้านหลังฝั่งซ้ายมือ จะเห็นคนขับตลอด หน้าตาที่เห็นด้านข้างนั้นมันบวมแล้วก็ช้ำ แขนก็ช้ำ ตาซ้ายของพี่คนขับนั้นก็เป็นสีแดงก่ำ ส่วนกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ว่า ก็ยิ่งโชยตลบอบอวนหนักยิ่งกว่าเดิม คุณบีนั้นถึงกลับจะกั้นไม่อยู่ และก็รู้ตัวแล้วว่ากำลังเจออะไรอยู่ จนกระทั่งรถนั้นถึงที่หมายกำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอย ซอยนั้นเป็นซอยตัน พอรถเลี้ยวปุ๊บ คุณบีก็บอกให้คนขับนั้นจอดเนื่องจากถึงแล้ว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในซอยบ้านเอง พอพี่คนขับจอด คุณบีก็ควักเงินจ่ายให้ โดยพี่คนขับรถนั้นก็ทอนเงินกลับมาเป็นเหรียญบาททั้งหมด 11 บาท ทันทีที่ทั้งคู่ปิดประตูรถ ทั้งสองแทบล้มทั้งยืน ช็อกแทบเสียสติ ก้าวขาไม่ออก ได้แต่ยืนกอดกันแน่นมาก ขนหัวลุกด้วยกันทั้งคู่ คุณเอ็มนั้นถึงกับกรี๊ดเสียงดังลั่นซอย ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ตอนนี้คือสภาพรถแท็กซี่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นตอนขึ้นมาครั้งแรก สภาพรถในตอนนี้แย่มาก เก่ามาก โทรม ล้อทั้งสี่นั้นแบน สีรถถลอกยับเยิน ทะเบียนรถไม่มี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่นั้นช็อกมากที่สุดก็คือ บนหลังคารถมีพวงหลีดวางอยู่ ท้ายกระโปรงหลังประดับติดด้วยดอกไม้จันทน์กระดาษ หน้ารถก็มีพวงหลีดเล็กๆวางรายล้อมพร้อมกับดอกไม้จันทน์ กระดาษสำหรับเอาไว้โยนเข้าเตาเผาในเมรุ ส่วนเชือกสีขาวๆที่ตีตัวรถมาตลอดทางก็คือสายสิญจน์เส้นใหญ่ๆหลายเส้น ถูกพันเอาไว้รอบคัน รวมกับกลิ่นศพที่คละคลุ้งไปทั่ว ทั้งสองต้องยืนลุ้นอีกรอบ ตอนที่รถนั้นกลับออกมา รถผ่านพวกเขาไปช้าๆ คุณบีมองเข้าไปที่นั่งคนขับ ก็ต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อคนขับรถที่คุณบีมองเห็นนั้น เป็นศพที่กำลังลืมตา ตาแดงมาก ปากช้ำตัวช้ำไปทั้งหมด รถค่อยๆขับแล่นออกไปจากซอย ทั้งคู่ยืนควบคุมสติอยู่ แล้วคุณบีก็บอกกับคุณเอ็มว่า เดิน เดิน ก้าวขา ค่อยๆ ค่อยๆก้าว หายใจลึกๆ ไม่ต้องวิ่งนะ จนทั้งคู่กลับไปถึงบ้านได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้รีบไปวัดทำบุญในตอนเช้าวันถัดมา แล้วก็ได้เอาเงินทอนที่เป็นเหรียญบาททั้งหมด 11 เหรียญนั้นทำบุญที่วัดทั้งหมด คุณบีนั้นเป็นไข้ไป2 วัน หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็ไม่กล้าอาศัยรถแท็กซี่ในตอนกลางคืนอีกเลย
เจ้าคือทายาทคนต่อไป